สุรัตน์บุ้งกาแฟหลายบ้านน,นี่เนาะปวดงินปวดงินตัวนี้ซุกเลยตัวนี้นี่นี่แหละเขาเจ้าได้อยู่ได้กินน้ำตัวนี้ลลหลักๆตาคลั่กนะเขาตัวนี้ <c oughs> ออเนียเขาจะนำน้ำนำไในยอยู่นี่นี่นต่กระตักน้ำอยู่นี่คือเป็นไซ ปะก้นกระตั้งน้ำลินอยู่นี้มันมีน้ำลินอยู่บนนี้เด้อยาพาไปเบิ่งนเดีย๋ยมาลุยมาแนี่ดับเลยเนี่ยค้าเนาะพายุโนตาบานลงมาใส่น้ำใส่นะ้ำอยู่เด็ก ผู้ชมน,นี่แหละสักเ่อนสักของกันนี่ ตอนนี้มีน้ำลินนี่คักเลยโอ้เขาตักน้ำตักในอยู่นี่นี่อาบอยู่นี่ก็สบายคักอ่ะโอ้คัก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 บอลแถวนี้เขาปลูกกาแฟนะแถวนี้แม่นอามีตัโกกาแฟเลยสองฝากค้างเนี่ย ัอยากบูงบูแม่โอ้โตอยากบูงขาวอยากบูงแดงขาวเนาะโอ้องค์เก้โลนึงเท่าไรนี่นะบูบุกลโลมาแลนีเจนะัแสดงเลยบุญเจคือบุญเจเลยทาไปซื้อเจเข้าโอ้โคแล้วมุกลโลมาแลนี่พวดงินพวดงินโอ้ โลน4,000กีบ <c> ค <oughs> ันแฮงนี่อยากบ่งอยากบ่งแดงอยากบ่งขาวแกลาไห้ตะบังเียงแฮงละโลน3-4,000เสงข้าวอยู่เจ๊ะเพิ่นอืมตักน้ำตักน้ำอยู่ห้วย เมื่อเฮือนหลังนั้นโอ้ <c oughs> อันนี้มักเ h ่าในภาษาเวียดหรือภาษาสุดธาวัฒนเนิ่ยก็เออวดเจ้า ชงขายไปเวียดนามเขากาผลิตโมโหเขาผลิตยัยงไงตามที่เลี้ยงข้าวว่ากัน,นาว่าเขาไปกั้นนละ้วมันพืชอันนี้นราไม่แห้งน้องไม่แห้งตากแห้งเรียบร้อยส่งข,ขายให้พ่อค้าอยู่ในเมืองนี่ตัวนี้กำลังตากตอนที่ท่านได้แห้งตัวนี้บนยางตัวนี้ ปอดยางหนอไหมนี่ปอ้ตัวนี้กลางยางกำลังตากเลยตัวนี้ดังไฟยางโอ้โต้น้อยไฟ่เแบบ,บูโอ้ตักสังกะสีหนาๆเนา,นานนะขักด้วยฟื้นบักไงเลยเดย้ดังใส่เแบบบริสัทผลิตเลย นี่คือวิธีการย่างน้ไมัแบบอะไรสมัยตั้งแต่รุ่นพอ่อรุ่นแม่พาเฮ็ดโลนึงเงินเงินเวียดหรือเงินเงินลาวอ่ะไอเงินเวียดเงินเวียดเก้าสิบพันบอขัดเป็นเงินลาวเขาประมาณเท่าไหร่เงนินลาวปเก้าสิบเนาะโอประมาณโลนึงเกือบสิบพันกีบเงินลาวเขาเนาะอขอบใจได้ไอ้เด้อตากผักเนาะ เด็ดๆอันนี้แห้งไว้อยู่หรอกอืมทำไมไพ่โลหนึ่งเก้าสิบพันดงประมาณแปดสิบพันกรีบประมาณสามดอลลาร์กว่าๆเป็นดอลลาร์สหรัฐเลประมาณประมาณร้อยกว่าบาทไทยประมาณนั้นแหละ วิวงามงามเดีบรรยากาศกลางหมู่บ้บานทางนี้ทุกคนเลยโอ้วิวดีดีเลยสามที่ไปราคาเฮิอนหมู่บ้บานนี้มีชื่อว่าหมู่บ้บานกลางหรือว่า บ้านใหญ่ลเลยเนอะบานใหม่เนาะบ้านใหม่บังเลิก็แล้วกำลังฮิตห้างค้าเลยนี่เลยโอ้รถงามเนาะโอ้บรรยากาศหาบนา้ำหับใน โอ้ไฟฟ้ายานทเทียบนี่สไลด์ปิดไปหาประเทศเวียดนามมาได้เลยคบอนซองของเวียดนามโอ้ขับขับขึนกนี่จะต้นไม้ที่ว่าให้ผลผลิตแล้วกายเป็นเงินมดเด็กกาแฟสไลด์ต้นกาแฟก็ออยดันบอกเราว่ะสไลด์เขาหือถอนมาแล้วอันนี้นะครานฮือถอนได้ยังเหลือซํานี่นี่ โอ้มาใ,ใส่กระกเนาะโอ้ใส่กับดักหนูอืมมาใส่ไก่บ่ปเป็ปลาบ่เออจะไปกระมูกเจ้าพูนั้งสามนอ๋อสี่คนโอ้จะมาต้นหมอเจ้าป่วงบ่อ๋อ เล็กน้อยในโซดาบดผิดออกเลยหาอยู่หากินซีนุม่มหาใส่กับดักหนูเออเขาหู้หาก,กินแล้วเนาะเดน้อยใช่ไีมเนาะเออเฮ็ดอย่างไรฝนฝน,นจักตัญญาอ๋อเา็กซีฝนเองแล้วเนาะสบายตะจนมันต้นว่ ช็อกโกเพ่ช็อกโกเพ่เ,พเนาะ,ะอันนี้สายพันธุ์ยังเนี่ยเขาเอินฮู้ยบายสายพันธุ์นี้เนี่ยเขาเอินอาราบิก้าบ่ตีมอ,มอเนาะอโอ้สายพันธุ์ตีมอได้พี่น้องเไยโอ้มาตะให้ได้ปลารนบ่ เอาเป็นเท่าคนเียกันกลางมาออมเออมะแตงมันจะกาับอม่แจะต้นมามีต้นขนูนน้ายหลายแรก็เข้ายู่ลายปีน้องานเออลายปีแรกบานกลาง Phải Phải vườn thàn năm oh mà để xem mét áo, xin chào, xin chào, để đâu mai, cả hà Ừ Hà nó mà hết nó mai hên Ừ Ta nó mai yeah, yeah. khô à Rồi, rồi, rồi Hiện đại là cả <gặp> khái nó Ừ <laughs> Hơn phê lặng nhầy ngạm nó, hơn phái anh em biết hả Hơn phần ăn nó Ừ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  เดียววัดหนึ่งวะเผื่องามๆสุดหลายบางคนกับสีด้วยเขาเนี่ยเป็นแม่เป็นครกบางคนกับตำบางคนกับตำบางคนกับสีนะพ่อเนอเขาเนาะฉากบรรยากาศการโมบาน วิวบรรยากาศในยามคำ่ำบ้านในวิวงามงามได้ทั่วได้บ้านในเชือบบ้านไม้บ้านไม้เขตจุดสุขสะแลนเบื้องเซโปร,รเคยสะเลเกตไปทีพุทนมณีุดสุ่มละโกไปอีกประมาณ20กิโลเมตรออกจุดสุลบาโก้กได้พิธีชีวิต ของซาบ,บานคือว่าด,ดำเนินไปแบบเงียบสงบนเนาะโดยอาศัยการปลูกฝังเลี้ยงสัตว์แบบนี้นะแต่เขาเจ้าปลูกปุ๋ยปลูกมันต้นแล้วก็ที่หลักๆก,ก็คือเขาปลูกกาแฟกาแฟนี่ปลูกหลายแห้งในะยูเคตนี้นะปลูกลายแห้งทุกคนเลยกาแฟเพื่อนะแถวนี้นี่จะต้นกาแฟเพื่อแถวนี้นะต้นกา,ฟาแฟมัเดี๋ยวเพื่อนชั้นมาช่องเพื่อนกับปลูกเ,เพื่อนเป้นลายหลังแนละ้วได้ ส่วนใหญ่มีเฮือนเปรนแต่บางหลังบางคนก็ยังปุ๊กเฮือนพระอยู่แต่ว่าส่วนใหญ่เฮือนเปรนเนาะมีวิวทั้งนี้งามงามทุกคนเลยโอ้โหสามยังหันเพิ่นสามยังสานแหนโอ้สานแหนเนาะใครโดนสานเองเป็นเนาะบุบานแคบซี่ แคปซิสเซลนได้พี่ดองเลยหมู่บ้านอันนี้นะอาอยู่อากินสบายนี่มีต้ตนกาแฟกาฟอกแทนนี้ต้นกาแฟนี่บูฮู้อ่ะสายพันธุ์อย่างโนะแต่ว่าสุรลายเป็นสายพันธุ์มาจตกเวียดนามอันนี้นะสายพันธุ์มาจตกเวียดนามที่เป็นแล้วทุกคนเลยนี่ผลผลิตเรียบร้อยนี่เนี้ยจะได้กัอีกประมาณเดือนเก้าเดือนสิบเดี๋ยวกับบรรุกแล้ว พันธุ์จักพันธ์อย่างอาราบิก้าบ่พันธุ์อย่างมันลายสายพันธุ์เดยทีเดียวเว้ยตัวนี้ซุกเลยตัวนี้นี่นี่แหละเขาเจ้าได้อยู่ได้กินน้ำตัวนี้หลกัลกๆอยู่แถวนี้นะต้นซุกสูงๆเลยนะ,ะยพาทุกคนเราเลาะเบื่องหนึ่งนี่เฮ้ยต้นนาฬิกาแดงยามะขับเนาะแถวนี้แม่บ่ดิต้นไม้ที่ให้ผลผลิตแล้วก็ขายได,ได้ได้เป็นพืชเกษตรกรรม พืชเชตากิจกระมวลแม่นเนาะนี่ต้นมังย์เห่ามักเจ้าอะไรนี่ต้นบักมีขนนอันนั้น,นอันหกหกเน่ไปหกนีต้นกาแฟมาได้นี่ต้นกาแฟไไดิเดินเ,นเขาเจ้าอยู่แถวนี้สไตล์กบเวียดนามเพระาะว่าบูบานในห้างจากเซเดียนเวียดนามประมาณสองสามกิโลเมตรนังไลยเป็นบูบานเรียบตามายเดยน ลราเวียดนามมีแต่ต้นกาแฟเบิดนี่โออลินของเฮโน้อยเนาะอีลาเนาะเออจะลินอนี้เนาะเฮ็ดเฮือนมาละตาดงบ่ตาดงเนาะเออนี่กระตาดงนี่เนาะอ๋อดงตะไม้เนาะเพื่อนไม่เนาะตะดงตะไม้อ๋อเลยเนาะเจาะ เจ้าดอกไม้เลยนี่เออปลูกดอกไม้ใช่เลยนี่ตบแต่งบานเออนี่ผีนางนีค่คือกันเดียเออเฮ้ยเฮือนโนลาโนเฮืนอ,นนอนบ่ <c oughs> เมียงนี่เมตตาเจ้าใหนตาควนบ่เออผีนองนี่แหละจินตนาการของเด็กน้อยอยู่ในสซดบทสจัสิประมาณนี้แหละ นี่เห็นบ่อันนี้น่าจะเห็ดหัวเห็ดกระเพงอมเฮือนอมบ้านอันนี้ <c oughs> ประมาณนั้นละ่ะช <c oughs> ่างเฮือนวะเออกำลังเห็ดเฮือนอันนี้ทิมทิมอาหน่วยงานสัพอดเลยเนาะผู้ยืนเบื้อว่าวิวการกดกาดีนี่ก็มีเลเน่นอย่การจินตนาการเด็กน้อยอยู่ในสซตบดพี่ต้องเออเอาหินเอายางมานี่ ตาในเมืองกับจะ,จะลิ้นไปอีกแบบนึงต้นกาฟแฟทั้งมาหมู่บ้านในนี่ไฟฟ้าในเข้ามาถึงแล้วไนดะ้เดี๋ยวมูว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตดีที่ถึงหรือบ่เดี๋ยวสอบถามเดี๋ยวสอบถามกับพ่อแม่พี่น้องซาบานนี่อยู่บ้านนี่ได้ใช้ไฟบ่มีไฟฟ้าเลยเนาะนได้แล้วปัดโทษเฟซบุ๊กได้บอ่อยู่นี่นได้เนาะโอ้เบิ่งงานยูทูบก็ได้เป็นบ่โอ้สบายคักๆบ่าเนี่ย โอ้ซีจีเลยเนยโอ้ยูดิเทลคืนอินเทอร์เน็ตหลักเก่าซีจีเลยเต็มแม็กเลยคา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 โอ้บานนี่ไปจักรปีเลยได้ไฟฟ้าเลยอ่าเจ็ดแปดปีแล้วแต่หึงแล้วเนาะโอ้ปันี้อินเทอร์เน็ตเนยอินเทอร์เน็ตจักรปีเลยอินเทอร์เน็ตนี่โอ้หึงแล้วเนาะ แล้วประมาณ5ปีเทเลนเนาะส่วนร้านปู๊กาแฟหลายบ้านเลยเนาะนี่ออกลูกไปตักน้ำพี่น้องเดี๋ยวหอเลาะไปเบื้องน้ำกันเนาะมาเพิินไปตักน้ำไก่บอ่อนะนี่ห่อแล้วทาน้ำข้าวเจ้าเดีพี่ดยอยขอโทษโอ้อยู่บนาลุมกับข้าวอามน้ำอนะไรอยู่ในเซี่ยๆอยู่ในอันนี้คือสายน้ำซี่สเลนตรงนี้น นี่เขาจะนำน้ำ,ำนายอยู่นี่นี่กระตักน้ำอยู่นี่คือเป็นไซส์ป con กระตักน้ำลินอยู่นี่เดี๋ยวมันมีน้ำลินอยู่บทน,นี้เดย์จะพาไปเบิรงกนะเดยเต็มเลยนอนไปเทาเนอ้องเออใส่กระตุกนี่ห้ามมาเลยเจาเ <laughs> ้าน้องโอ้นี่ป con นี่เต็มไม่หมฮะ ม well. oh, ีเสือโคร่งขนาดบอลนี่โอ้เด็กน้องบอลโอ้ con hình, cái tỉnh hình đàn này kìa má Nè, đắp rồi à Đắp rồi chung bộ của lực